ชวนต่อกับทางด้านของจังหวัดอุตรดิตถ์คุณผู้ชม คุณณัฐมนต์บอกว่ามีผู้ยากไร้ที่เขาไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นโครงการดีๆนะคะที่จัดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ทางด้านของวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะเขาจัดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าบ้านผู้ยากไร้เทิดไท้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขจุดเสี่ยงในระบบไฟฟ้าให้กับประชาชนแบบฟรีๆค่ะ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะนายสมยศอินบัวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านนาขามก็ได้ไปเปิดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าบ้านผู้ยากไร้เทิดไท้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นการซ่อมแซมแก้ไขจุดเสี่ยงในระบบไฟฟ้าให้กับประชาชนซึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ก็ได้นำคณะครูนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชา ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะออกสำรวจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีความต้องการไฟฟ้าแล้วก็มีฐานะยากจนในเขตที่บ้านชุมชนที่มีภูมิลำเนาเป็นอันดับแรกๆนะคะอีกทั้งเป็นการซ่อมแซมปรับปรุงระบบไฟฟ้าแล้วก็แสงสว่างให้กับบ้านผู้ยากไร้ซึ่งก็มีการดำเนินการนำนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองสาขา ไฟฟ้ากำลังนะคะออกให้บริการพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะและทางด้านของนายพนิษฐ์มีประเสริฐสกุลนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ค่ะท่านบอกว่าโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าบ้านผู้ยากไร้ เทิดไท้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะก็จะเป็นการแก้ไขจุดเสี่ยงในระบบไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ก็ได้บริการฟรีจำนวน สิบห้า หลังคาเรือนในพื้นที่ของตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อืมเป็นโครงการดีๆที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขายากไร้แล้วก็ยังต้องการกระแสไฟฟ้าหรือต้องการไฟฟ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะดูแลกันให้ทั่วถึงน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะคะก็จะทำให้คุณภาพของพี่น้องประชาชนคุณภาพชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้นนะคะ
ค่ะ